สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ iampopzilla นะผม วันนี้มี ทริคพิเศษนะมานำเสนอนะหรือหลายๆคนอาจจะรู้แล้วแหละ เพราะผมเคยทำ เป็นไกด์ตั้งแต่ภาค 2020 แล้ว ตอนนี้ภาค 2021 ก็อยากให้ดูว่าเอ้ยมันยังใช้ได้อยู่นะฮะ ก็จะเป็น ทริค ในการหาผู้จัดการทีมนะครับ โดยวันสุดท้ายของเดือนฮะหลังเวลา 5 ทุ่มเป็นต้นไปจนถึงเวลาประมาณ 9 โมงเช้าของวันถัดไปนะครับผู้จัดการทีมเนี่ยเมื่อเวลาเราเข้าไปดูอ่ะแล้วเรากลับออกมาแล้วเข้าไปดูใหม่ มันจะถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะว่ามันจะเปลี่ยนจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะ นี่ฮะจะเป็นเจเกนครอปมีเอลิเก้มี ติเต้มีอันเชลติมีมาร์ติเนสนะ อะไรอย่างนี้นะโคมันอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมออกแล้วผมเข้ามาดูใหม่นะ นี่ผมออกไปแล้วฮะเข้ากลับเข้าไปใหม่อีกที เห็นไหมครับข้างบนเปลี่ยนไปละเป็นซิโมเน่เป็นซานโตสแล้วฮะ นี่ครับมันเป็นทริคในการหาผู้จัดการทีมแบบรวดเร็วนะฮะและแบบ ไม่ต้องเสียเวลาในการหามากแต่อาจจะไม่เจอแผนที่เราต้องการมันก็เป็นไปได้นะเพราะ มันจะไม่ได้สุ่มมาทั้งเกมผมคิดว่ามันน่าจะสุ่มประมาณ นักเตะที่เคยออกมาในรอบเดือนนั้นๆนะฮะ เนี่ยฮะเข้าๆออกๆฮะจนกว่าเราจะเจอผู้จัดการทีมที่เราพอใจนะฮะ เนี่ย เพราะปกติเนี่ยถ้าเกิดเรา เข้าออกเนี่ยถ้าเกิดเป็นเวลาปกติเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนนะฮะมันจะเปลี่ยนเฉพาะวันสุดท้ายของเดือนนะ เนี่ยครับเป็นทริคพิเศษนะครับ ก็เอาไปลองหาผู้จัดการดูกันนะฮะส่วนใครอยากดูอะไรอยากรู้อะไรนะครับแนะนำเข้ามาได้นะผม ถ้าผมรู้ผมทำได้อยากยินดีทำให้ดูนะฮะก็ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook iampopzilla ด้วยนะครับผม ยังไงเดี๋ยวก็ จะมีคลิปดีๆอย่างนี้นำมาเสนอให้เพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะฮะยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ